เน็ตเร็วเน็ตเร็ว ออนไลน์เน็ตฟรี ไม่ว่าจะ search แชร์โหลดหรือว่าดูก็จัดเต็มเป็นไปได้ทุกอย่างพร้อมกันแบบไม่สะดุด ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยความเร็วที่มีให้เลือกตั้งแต่ สิบถึงหนึ่งร้อย เมกเริ่มต้นแค่เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมสิทธิพิเศษดีๆ อีกเพียบทำได้ขนาดนี้ต้องรีบสมัครแล้ว
สำหรับชาวภูเก็ตรับโปรโมชั่นพิเศษ เจ็ด เมกแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน เจ็ด เมก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ให้คุณเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น รีบสมัครเลย
ตายแล้วหาน้องไม่เจอ
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดนาคาทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรามากับ ขบวนของทัวร์ออนไลน์นั่นเอง ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะวันนี้เจ็ดเมกกับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะวันนี้ กับงาน ออนไลน์ออนไลน์ ในส่วนของ Ultra High Speed Internet ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะคะเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าโหลดปืนโหลดปืนกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ในส่วนของ Ultra High Speed Internet นั่นเองนะคะโหลดหนังวันนี้นะต้องบอกเลยว่าเพียงแค่สามสิบวินะคะสามารถสามารถโหลดได้แล้วหนึ่งเรื่องนะคะวันนี้กับ Ultra High Speed Internet นั่นเอง ร่วม meet and greet กันนะคะเรามีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ ห้าและ เอ ผมด้วยนะคะ
เน็ตฟรีเน็ตฟรี เน็ตฟรีเน็ตฟรี
นี่ค่ะวันนี้นะคะเรามาจากทูออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเรามาจากทัวร์ออนไลน์นั่นเองบอกเลยว่า วันนี้เรามากับโปรโมชั่นดีๆนะคะเน็ตแรงๆนะเท่านั้นเอง กับเจ็ดเมกห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะวันนี้กับออนไลน์ของเรานะคะวันนี้เราติดตั้งให้ฟรีนะคะอยากสมัครเอง เจ็ดเมกเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง ออนไลน์เน็ตดีไม่ดี เน็ตแรงไม่แรง เลิศไม่เลิศ นะคะวันนี้กับ Ultra High Speed Internet เริ่มต้นกันที่เจ็ดเมกนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองวันนี้ไม่มีค่าลงทะเบียนไม่มีค่าธรรมเนียมทั้งสิ้น และที่สำคัญวันนี้บอกเลยว่าเรามีมินิคอนเสิร์ตนะคะจาก เอ เอส นั่นเองนะคะวันนี้ใครที่ชอบติดตามในส่วนของ เอ เอส นะคะวันนี้เรามีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องอิกนะคะน้องปั๊มหรือน้องทีนะคะวันนี้แน่นอนมาเจอเจอกันนะคะกับพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดนัดนาคาแน่นอนนะคะวันนี้ นะคะวันนี้เจ็ดเมกเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะมาตอกย้ำความแรงของโปรโมชั่นนี้กันใหม่นะคะวันนี้เจ็ดเมกห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น นะคะและที่สำคัญวันนี้เรามีมินิคอนเสิร์ตให้คุณได้ติดตามกันด้วยนะคะมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอส นั่นเอง เป็นไงคะวันนี้เน็ตดีไม่ดี แรงไม่แรง เลิศไม่เลิศ
ออนไลน์พร้อม ออนไลน์ออนไลน์ เร็วเน็ตเร็ว ออนไลน์ติดฟรี ออนไลน์ออนไลน์ เน็ตเร็วเน็ตเร็ว ออนไลน์ติดฟรี
น้องปั๊มนะคะหรือว่าน้องทีนั่นเอง เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องๆศิลปินนะคะเดี๋ยวเชิญชวนกับชาวตลาดนิดนึงละกันนะคะเชิญช มินิคอนเสิร์ตกันวันนี้
ครับผมก็เดี๋ยวที่ลานด้านหน้านะครับ ลานด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวพวกเรานะฮะศิลปิน เอ เอฟ สามคนนะครับ เดี๋ยวจะไป ร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะฮะรวมถึงมีกิจกรรมมากมายนะครับ เดี๋ยวให้ปั๊มบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ
กิจกรรมเหรอให้ผมบอกว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็ก็วันนี้พวกเรามานะครับเอ่อสร้างความบันเทิงนะก็จะมีการเล่นเกมแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะพวกเราสามคนก็เตรียมกันมาคนละสองสามเพลงเพื่อมาฝากทุกคนที่นี่นะฮะ ยังไงบ้างพี่อีกต่อ
ก็อย่าลืมไป enjoy กันนะคะตั้งแต่หกโมงครึ่ง นี่หกโมงครึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินรอบตลาดแล้วก็เดี๋ยวจะเราขึ้นเวทีกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ตามตามกันไปนะคะ ก็ไปสนุกด้วยกันนะคะ ขอแจ้งนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะจัดที่ลานด้านหลังนะคะทางที่ขับรถนะคะยังไงก็เรียนเชิญกันได้นะคะอีกสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งเสร็จปุ๊บก็ไปมินิคอนเสิร์ตกันเลยนะคะก็เรียนเชิญนะคะลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะนั่งกันได้เลย ค่ะเดี๋ยวไปพบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่บริเวณลานด้านหลังเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ใครอยากจะชมนะคะมินิคอนเสิร์ตจาก ศิลปิน เอ เอฟ ทั้งสามท่านนะคะเดี๋ยวตามมาได้เลยนะคะ ขอเชิญเลยนะคะ โอเคนะคะโอเคนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ คอนเสิร์ตจาก เอ เอฟ นั่นเองนะคะวันนี้
มีโอกาสรู้จัก สุดยอดของน้ำยาเคลือบสีรถ Power Shine ที่เกิดขึ้นจากการ
ไปร่วมชมคอนเสิร์ตได้วันนี้เรามีคอนเสิร์ตจากสามศิลปิน
ออนไลน์พร้อม ออนไลน์ออนไลน์ เน็ตเร็วเน็ตเร็ว ออนไลน์ติดฟรี ออนไลน์ออนไลน์ เน็ตเร็วเน็ตเร็ว ออนไลน์ติดฟรี ออนไลน์ติดฟรี
หมดแรงหรือยังคะเดี๋ยวขอเชิญได้เลยนะคะถ้าใครไม่มีเสียงแล้วอย่าลืมนะคะ มากับคอนเสิร์ตนะคะจาก เอ เอฟ ทั้งสามท่านเลยว่าจะเป็นน้องกิ๊กนะคะน้องปั๊มและก็น้องทีนั่นเอง นะคะแล้ววันนี้นะคะทรูออนไลน์นะคะมีโปรโมชั่นดีนะคะแบบเจ็ดร้อยเจ็ดห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะเน็ตฟรีเน็ตแรงเน็ตเร็วนะคะทั้งหมด
ทรูวิชั่นนำความมันจาก สิบหก ช่องกีฬาดัง มาให้ทุกท่านอย่างจุใจ เต็มอิ่มกับฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกของทีมชาติอังกฤษ ไปกับเทนนิสแกรนด์สแลมเฟรนช์และวิมเบิลดัน กอล์ฟแกรนด์สแลม ยู เอส Open บาสเกตบอล เอ็น บี เอ นัดไฟนอล มวยปล้ำและกีฬาเจ้าความเร็วทุกประเภท และห้ามพลาด ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครบ สามร้อยหก แมตช์ที่แล้วครับท่าน ภาพจะคมชัดด้วยการส่งสัญญาณด้วยระบบดิจิตอลเคเบิลใยแก้ว สัญญาณเสถียรในทุกสภาพอากาศ รองรับ True Vision เอช ดี กว่า สิบ ช่องในเร็วๆนี้ สามารถรับชมสูงสุด สี่ จุดต่อหนึ่งหมายเลขสมาชิก สมัครพร้อม ultra high speed อินเทอร์เน็ต สิบ เมกขึ้นไป จาก True Online รับ